เรื่องราวของ Zenless Zone Zero จะเริ่มต้นจากการที่กลุ่ม Cunning Hair ซึ่งประกอบด้วย นิโคล บิลลี่ และอันบี้ ได้รับงานว่าจ้างให้ขโมย Strongbox ออกมาจากพวกเรดแฟง เมื่อพวกเขาทั้งสามหนีการไล่ล่ามาได้สักพัก จนพบกับห้องที่มีกระจกนิรภัยที่แม้แต่กระสุนก็ไม่สามารถทำลายได้ โดยหลังจากนั้นกลุ่มเรดแฟงก็ได้ไล่ตามพวกของนิโคลมาจนทัน และหัวหน้าของเรดแฟงจึงเอ่ยถามกับนิโคลว่าทำไมถึงต้องมาขโมย Strongbox ถึงในถิ่นของพวกเขาด้วย นิโคลจึงตอบกลับพวกเรดแฟงว่าพวกเรดแฟงต่างหากที่เป็นฝ่ายขโมย พวกนิโคลเพียงแค่ได้รับคำไหว้วานให้นำ Strongbox กลับไปไว้ที่เดิมก็เท่านั้น หลังจากยืนเถียงกันได้สักพัก นิโคลก็สังเกตเห็นระเบิดแฟลชที่ลูกน้องของกลุ่มเรดแฟงพกติดตัวมาด้วยพอดี นิโคลจึงตะโกนบอกให้บิลลี่ที่ล้มอยู่ตรงนั้นพอดีทำการขโมยและใช้งานระเบิดแฟลชลูกนั้น แต่ระเบิดแฟลชลูกนั้นก็ไม่ได้ส่งผลกับกลุ่มเรดแฟงมากมายนัก จึงทำให้หัวหน้ากลุ่มเรดแฟงที่เห็นว่าพวกนิโคลนั้นขัดขืน จึงตัดสินใจที่จะสังหารทั้งสามคนทิ้งซะ แต่พวกนิโคลก็มาเฉลยว่าระเบิดแฟลชลูกนั้นเป็นเพียงอุบายเพื่อให้เฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศที่อยู่แถวนั้นสังเกตเห็นและรู้ตำแหน่ง เมื่อเฮลิคอปเตอร์ของกองทัพอากาศได้รับคำสั่งโจมตี เฮลิคอปเตอร์จึงโจมตีเข้ามาที่ตึกที่เรดแฟงและกลุ่มของนิโคลอยู่ จึงทำให้กลุ่มของนิโคลเองก็โดนลูกหลงของการโจมตีนี้ไปด้วยเช่นกัน จึงเป็นเหตุให้อันบี้และบิลลี่ตกลงมาสู่ฮอลโลว์ โดยหลังจากแอนดี้สำรวจพื้นที่ไปสักพัก แอนดี้ก็พบเข้ากับบิลลี่เดอะคิด ทั้งแอนบี้และบิลลี่จึงรวมกลุ่มกัน โดยทั้งคู่สงสัยว่านิโคนั้นจะส่งคนมาตามหาและช่วยเหลือพวกเขาหรือไม่ โดยแอนบี้ยังบอกว่าเนื่องจากนิสัยของนิโคนั้นเป็นคนที่ค่อนข้างจะงกมาก จึงอาจจะไม่ส่งคนมาช่วยพวกเขาก็เป็นไปได้ โดยหลังจากแอนบี้และบิลลี่สำรวจไปได้สักระยะหนึ่ง ทั้งคู่ก็พบเข้ากับสตรองบ็อก แต่บริเวณใกล้ๆสตรองบ็อกนั้น มีหัวหน้ากลุ่มเรดแฟงซึ่งกำลังจะกลายร่างเป็นอีเทเรียลออกอาละวาดอยู่ โดยหลังจากอาละวาดได้ไม่นาน หัวหน้าของกลุ่มเรดแฟงก็มีแกนกลางปรากฏขึ้น ทำให้กลายเป็นเอเธเรียลร่างสมบูรณ์ บิลลี่และแอนบี้รู้ได้ทันทีว่ามอนสเตอร์ที่อยู่ตรงหน้าพวกเขานั้นอันตราย ทั้งคู่จึงเตรียมพร้อมที่จะต่อสู้ และทั้งสองฝ่ายก็เข้าปะทะกัน
復元した。エーテル活性も上がってる。
まだ攻める。
いや、今の火力じゃ無理だな。撤退だ。
หลังจากแอนบี้และบิลลี่ต่อสู้กับอีเทเรียลไปได้สักระยะ แต่ความสามารถในการฟื้นตัวของมันนั้นสูงมาก ทั้งสองจึงตัดสินใจที่จะถอยกันก่อน ภาพจะตัดมาที่นิโคล ซึ่งเป็นคนเดียวที่ไม่ได้ติดอยู่ในฮอลโล เธอมาขอความช่วยเหลือจาก Proxy ที่มีชื่อเสียง นั่นก็คือเฟทอน ซึ่ง Proxy นั้นเปรียบได้กับผู้นำทางในฮอลโล โดยเฟทอนประกอบด้วยพี่ชายชื่อไวส์และน้องสาวชื่อเบล สองตัวเอกของเกมนี้ หลังจากสองพี่น้องเฟทอนตกลงรับงานของนิโคล ทั้งสองจึงเริ่มปฏิบัติงานของพ็อกซี่ทันที โดยให้นิโคลนำแบงบู ตุ๊กตาหน้าตาคล้ายหมีของพวกเขานั้นไปวางไว้ใกล้ๆกับฮอลโล
どう？聞こえるかな、ニコ。ギアスを頼んだよ。
オーケー。さあ、ほらほら、行った行った。よし、ボンプは届けたわよ。
さて、始めようか。
うん。
あ、戻ってきたぞ。くそ、キリがねえ。これじゃ弾代だけで大赤字だぜ。
来る、構えて。
いや、俺じゃねえって。
ほら、こっち、早く来て。
おお。
やっほー、お疲れ様。スカーフのしゃべるボンプ。
おお、もしや
パエトン。
パエトン。
หลังจากแอนบี้และบิลลี่สามารถออกมาจากฮอลโลว์ได้ด้วยความช่วยเหลือของเฟทอน นิโคลก็ได้ขับรถมารับพวกเขา หลังจากกลุ่มของนิโคลและกลุ่มของเฟทอนนั้นได้มาเจอกัน ไวส์จึงบอกให้นิโคลนั้นจ่ายหนี้และค่าจ้างของพวกเขามา เพราะเฟทอนนั้นสามารถพาเพื่อนของนิโคลออกมาจากฮอลโลว์ได้แล้ว แต่นิโคลบอกกับไวส์ว่าเรื่องมันยังไม่จบ เพราะเงื่อนไขของงานนี้คือต้องพาทั้งเพื่อนและของที่นิโคลต้องการออกมาจากฮอลโลว์ นั่นคือสตรองบ็อก แต่ตอนนี้สตรองบ็อกยังอยู่ภายในฮอลโลว์ จึงถือว่างานของเฟทอนนั้นยังไม่เสร็จ เบลจึงถามกับนิโคลไปว่าสตรองบ็อกนั้นข้างในมีอะไรอยู่กันแน่ พวกนิโคลถึงยอมเสี่ยงชีวิตเพื่อมันกันขนาดนี้ เมื่อได้ยินคำถามของเบล นิโคลจึงหยิบสร้อยคอรูปเขี้ยวสีแดงออกมา โดยแท้จริงมันคือแฟลชไดรฟ์ที่นิโคลขโมยมาจากซิลเวอร์ หัวหน้าของกลุ่มเรดแฟง แต่มันเกิดความเสียหาย นิโคลจึงขอให้เฟทอนช่วยซ่อมแซมมัน ไวท์จึงบอกว่าเขาจะใช้อินเทอร์นอตเพื่อซ่อมแซมมัน โดยในระหว่างที่ไวส์กำลังพยายามซ่อมแฟลชไดรฟ์ พวกของนิโคลจะลองพยายามตรวจสอบหาตำแหน่งของสตรองบ็อกในฮอลโลว์ โดยก่อนที่ทั้งสองกลุ่มจะแยกกัน นิโคลก็ขอให้เฟทอนสร้างบัญชีสำรองของอินเทอร์นอตเพื่อลดราคาค่าจ้างให้กับพวกเขา หลังจากแยกย้ายกันไปทำหน้าที่ของตัวเองแล้ว งานกู้คืนสตรองบ็อกจึงเริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง เมื่อเข้ามาในฮอลโลว์ บิลลี่ถามกับนิโคลว่านิโคลใช้วิธีไหนในการหาที่อยู่ของสตรองบ็อก นิโคลบอกกับบิลลี่ว่าเธอยื่นข้อเสนอที่ยากที่จะปฏิเสธได้ให้กับคนรู้จักของเขาในหน่วยสำรวจฮอลโลว์ โดยให้เขาช่วยตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงสองครั้งล่าสุดของฮอลโลว์ จากนั้นก็นำขอบเขตที่มีความพิเศษออกมา เท่านี้ก็จะรู้ที่อยู่ของสตรองบ็อก เมื่อภารกิจดำเนินมาได้สักระยะหนึ่ง การสื่อสารระหว่างเฟธอนและพวกนิโคเกิดความไม่เสถียรขึ้น จนทำให้การเชื่อมต่อของเบลกับภายในฮอลโลว์นั้นขาดออกจากกัน
あれ、戻ってきたのかい？
そうじゃなくて追い出されたの。エイチディーディーがホロー内部とつながらない。
すぐ緊急調整だ。
うん。あー、ダメ。一通りやったけど、やっぱつながらないや。
おかしい。本来ならエイチディーディーの技術はホローの活性に左右されないのに。一番の気がかりはニコたちだ。エイチディーディー以外にホロー内部との通信手段は。
プロキシもキャロットもないし、いくらエーテル適応体質でも長くいたら侵食が。残る手段はただ一つ、再起動。
うん。
ほら、よく言うじゃん。電源を落とせばどんな不具合だって。
あ、強制終了したはずなのに、どうして画面がついているんだ、リン。もしかすると。
原因は外から？
永遠に気づかないと思っていたぞ。ハエト。
แท้จริงแล้ว การที่การเชื่อมต่อของเฟธอนนั้นถูกตัดขาดออกจากฮอลโลว์ เกิดจากการที่เฟธอนนั้นถูกแฮ็กโดยแฮกเกอร์ปริศนา โดยสิ่งที่แฮกเกอร์นั้นต้องการคือ password ของ Strongbox โดยไวส์บอกกับแฮกเกอร์ว่าพวกเขานั้นไม่รู้ password จึงไม่สามารถบอก password แก่แฮกเกอร์ได้ แฮกเกอร์ที่รู้ว่าไวส์โกหกจึงทำการ format ฐานข้อมูลในอุปกรณ์ของพวกเฟธอนไปบางส่วนเพื่อเป็นการลงโทษ และแฮกเกอร์ยังส่งวิดีโอบางอย่างให้กับพวกเฟธอนเพื่อเป็นการกดดันให้พวกเฟธอนบอก password โดยในวิดีโอนั้นเป็นภาพของพวกนิโคที่ไม่มีพ็อกซี่คอยนำทาง และกำลังสู้อย่างยากลำบากภายในฮอลโลว์
おかしい。ホローに入った時から全然ガイドしてるようには見えない。まさか外でトラブルでもあった？ねえ、何かあったの？あ、ちょっとそっち行かないで。もう、奴らを食い止めて。
プロ騎士を守るのよ。
การต่อสู้ของกลุ่มคันนิงแฮร์ยังดำเนินต่อไป ในระหว่างที่กำลังซ่อนตัวจากพวกอีเทเรียล พวกเขาก็สังเกตเห็นคณะสำรวจ บิลลี่จึงบอกให้นิโคไปขอความช่วยเหลือ แต่พวกเขาเป็นฮอลโลไรเดอร์ ถึงออกไปได้ก็คงโดนจับอยู่ดี บิลลี่จึงเสนอให้ชี้ตัว Proxy หรือก็คือเฟทอน แก่กองรักษาการเพื่อล้างความผิดของพวกเขาตามนโยบายของกองรักษาการ ซึ่งแอนบี้ก็เห็นด้วยกับความคิดของบิลลี่เช่นกัน แต่นิโคนั้นก็ไม่เลือกวิธีที่บิลลี่เสนอมา และทั้งสามจึงออกเดินทางกันต่อ เมื่อเห็นวิดีโอแล้ว เบลจึงบอกกับแฮกเกอร์ว่าจะมอบ password ของ Strongbox ให้ แต่แฮกเกอร์จะต้องคืนระบบให้แก่พวกเฟทอนซะก่อน เนื่องจากไฟล์สำรองของ password นั้นอยู่ใน Internaut แต่แฮกเกอร์นั้นไม่เลือกที่จะคืนระบบให้ แต่ขอให้เฟทอนนั้นส่ง Internaut ให้เขาแทน และเขาจะเข้าไปเอา password เอง เมื่อส่งข้อมูล Internaut ไปให้แก่แฮกเกอร์ เบลจึงถามกับแฮกเกอร์ว่าใน Strongbox นั้นมีอะไรอยู่กันแน่ แฮกเกอร์เห็นว่าพวกเฟทอนนั้นยอมให้ความร่วมมือ จึงตอบคำถามของเบลให้ โดยสรุปคือ Strongbox นั้นเป็นข้อมูลที่ถ้าผู้ใดถือครองมันจะสามารถเข้าออก Hollow ได้อย่างอิสระ หลังจากได้ข้อมูลของข้างใน Strongbox มาแล้ว ไวส์จึงถามกับแฮกเกอร์กลับไปอีกว่า ทำไมหลังจากรู้ว่า password อยู่ใน Internaut ทำไมแฮกเกอร์ถึงไม่แฮกเอา Internaut และขโมย password ไปเองเลย แต่ทำไมยังเอาความปลอดภัยของพวกนิโคมาขู่พวกเขา และยังบอกอีกว่าให้ฟังดีๆว่ามีเสียงไซเรนอยู่รอบๆหรือไม่ โดยพวกเฟทอนนั้นได้แจ้งข้อมูลของแฮกเกอร์ไปยังหน่วยรักษาความมั่นคงนั่นเอง
そうか、そうだったのか。最初からそのつもりで私を欺くためにパエトーンの身分まで捨てたのか。
ううん、外れ。パエトーンの身分じゃなくてアカウントを捨てただけ。
今に見てろ。後悔させてやる。
やったね、大成功。
これでエイチディーディーの権限を取り返した。
お兄ちゃん、お疲れ様。
うん、君もね。
さっきの迫真の演技だったよね。
びっくりしたよ。暗証番号を教えるだなんて。反応できたからいいものの。
大丈夫、信じてたよ、パエトーン。よし、再接続。ニコたちを助けに行こっか。
うん。
หลังจากได้การควบคุมกลับมาและเข้าเชื่อมต่อกับฮอลโลได้อีกครั้ง พวกเฟทอนก็เล่าสถานการณ์ที่ถูกแฮ็กให้กับพวกนิโคฟัง หลังจากบอกเล่าเหตุการณ์ให้พวกนิโคฟังเสร็จแล้ว เมื่อสำรวจต่อไปก็พบเข้ากับสตรองบ็อก แต่บริเวณนั้นมีหัวหน้าของกลุ่มเรดแฟงซึ่งกลายเป็นเอเธเรียลไปแล้ว ก็อยู่บริเวณนั้นด้วย พวกของนิโคจึงต้องเข้าสู้กับเขาอีกครั้ง
見つけた。
今日はついてるぜ。
私の金庫。見つけた。
今日はついてるぜ。
私の金庫。
หลังจากเอาชนะหัวหน้ากลุ่มเรดแฟงได้แล้ว พวกนิโคก็ได้สตรองบ็อกกลับมา แต่เบลก็บอกข่าวร้ายแก่พวกนิโคว่า เส้นทางที่เตรียมไว้หลบหนีนั้นถูกแฮกเกอร์ลบไปแล้ว แต่ว่าเบลยังมีไม้ตายลับที่ต้องให้นิโคยินยอมเสียก่อน นั่นคือเบลจะใช้ของในสตรองบ็อก เนื่องจากข้อมูลในสตรองบ็อกนั้นจะทำให้เข้าออกฮอลโลได้อย่างอิสระ นิโคตอบตกลงในทันที เนื่องจากหากนิโคออกไปจากฮอลโลไม่ได้ ผู้ว่าจ้างก็จะไม่มีวันได้สตรองบ็อกเช่นกัน และเบลจึงตัดสินใจใช้ของที่อยู่ในสตรองบ็อกนั้น
こうなけ
หลังจากเบลใช้ของในสตรองบ็อกแล้ว เบลก็หมดสติลงไป ภายในหัวของเบลมีเสียงปริศนาขอให้เบลยอมรับข้อกำหนด เมื่อเบลยอมรับ ก็มีเสียงปริศนาอีกหลายเสียงคุยกันว่า กุญแจแฟรี่ได้ถูกใช้งานแล้ว หลังจากสิ้นเสียงปริศนา เบลก็ได้ตื่นขึ้น โดยหลังจากที่เบลได้สติขึ้นมา ไวท์เล่าว่า ตอนที่เบลหมดสติ ไวท์ก็ทำอะไรไม่ถูก แต่พวกนิโคก็เข้ามาพอดี และพาหมอลึกลับมาด้วย และจึงสามารถดึงเบลออกมาจาก เอช ดี ดี ได้ แต่ไวท์ก็ยังบอกกับเบลว่ายังมีข่าวร้ายอยู่อีก โดยให้เบลนั้นเตรียมใจไว้ให้ดี และให้เบลไปดูที่คอมพิวเตอร์
驚かないでよ。 <clears throat> フェアリー、いるかい？呼んできた。うん。
うん、うん、お兄ちゃんこれ。お、え、あ、
続いてのニュースです。
うん、うん。何よこれ。な、なシステムを起動。さん型操縦式修正汎用人工知能フェアリーです。こんにちは、マスター。
ไวส์บอกกับเบลต่อว่า หลังจากเบลหมดสติไป เอช ดี ดี ก็ reboot ไปรอบหนึ่ง และก็มีเธอเข้ามาอยู่ในนั้นแล้ว โดยเธอแนะนำตัวว่า เธอคือ เอ ไอ ชื่อแฟรี่ ที่จะเข้ามาช่วยผู้ทำข้อตกลงหรือก็คือเบลนั่นเอง และรอคอยโอกาสที่จะมาถึง โดยไวส์ถามกับแฟรี่ว่าข้อตกลงนั้นหมายถึงอะไร แต่แฟรี่บอกว่าเธอไม่มีสิทธิ์ตอบคำถามนี้ และตัวเจ้านายของเธอจะได้รับคำตอบในช่วงเวลาและสถานที่ที่เหมาะสม โดยแฟรี่ได้เสนอตัวว่าเธอนั้นสามารถสร้างข้อมูลที่ถูกแฮกเกอร์ลบไปกลับมาได้ เนื่องจากเธอมีสิทธิ์เข้าถึงอุปกรณ์อัจฉริยะมากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเมืองนี้ เธอจึงเสนอว่าจะกลับมาช่วยให้เบลและไวส์กลับมาทำงาน Proxy ได้อีกครั้ง และด้วยความช่วยเหลือของแฟรี่ ทั้งเบลและไวส์จะไม่จำเป็นต้องทำการสะสมข้อมูลของฮอลโลอีกต่อไป และจะสามารถวิเคราะห์เส้นทางล่าถอยจากฮอลโลได้แบบเรียลไทม์แทน โดยหลังจากการคุยกับแฟรี่จบลง ไวส์ได้บอกกับเบลว่าสิ่งที่พวกเขานั้นสะสมมาถูกแฮกเกอร์นั้นลบหายไปหมดแล้ว และต่อไปบัญชีชั่วคราวของพวกเขาจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นใหม่ของการทำงานเกี่ยวกับ Proxy ของพวกเขา ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปเนื้อเรื่อง Zenless Zone Zero ใน part ที่หนึ่งของเรานะครับ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับผม